สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับวันนี้ ผมอยากจะคุยกับพวกท่านในเรื่องของความรู้เรื่องประกันพรบหรือเราเรียกว่าภาคบังคับแล้วก็ประเภท1 2 3 4 5ซึ่งเราเรียกว่าภาคสมัครใจประชาชนเข้าใจว่าภาคบังคับที่รัฐบาลบังคับไว้ รถทุกคันต้องซื้อพรบเนี่ยมีการคุ้มครอง อะไรไม่มีใครรู้ แต่รู้แน่ๆเลยว่าถ้าไม่ซื้อพรบถูกตำรวจจับปรับไม่เกิน 20,000 นะครับหลายๆคนบอกว่าเห็นเอกสารบอกปรับ 10,000 ใช่ครับ คือปรับคนขับ 10,000 จองรถอีก 10,000 ถ้าจะปรับ10,000 เดียวก็คือรถที่จอดอยู่เฉยๆ ไม่มีผู้ขับขี่ อันนั้นไม่ได้เกิดจากการใช้รถก็ปรับ 10,000 ส่วนมากในบ้านเราที่ถูกจับก็คือเป็นผู้ขับขี่และเป็นเจ้าของรถในตัวอยู่แล้วพรบเนี่ยเบี้ยถูกๆเลย รถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์เนี่ยเบี้ยตั้งแต่100กว่าบาทยัน600กว่าบาทไม่ว่าจะเป็นเบี้ย200กว่าบาท 8,000 กว่าบาทคุ้มครองเหมือนกันเลย ประชาชนก็ไม่เข้าใจว่าคุ้มครองอะไรนะ หลักง่ายๆเลยนะผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายประมาทนะรับผิดชอบ รักษาไม่เกิน 30,000 ตาย 35,000 นะส่วนผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายประมาทนะถ้าไม่ประมาทหรือประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้ประสบภัยรักษาไม่เกิน 80,000 ตาย 300,000 หลักใหญ่ๆเลยเพราะฉะนั้น เบี้ยประกันภัยแค่600กว่าบาท300กว่าบาท 1,000 กว่าบาท เป็นการคุ้มครองมหาศาลเลยนะ คุ้มครองต่อครั้ง5 ล้านถึง10 ล้านนี่คือส่วนของประกันพรบ คุ้มครองทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านขับออกไปพม่าลาวเวียดนามไม่คุ้มครองแล้วเราพูดอีกภาคหนึ่งภาคสมัครใจ เรื่องรถประเภท1 2 3 4 5ประชาชนนะมีรถหลายๆคนบอกว่าอยากจะซื้อประเภทหนึ่งรถของประชาชนเนี่ยอาจจะเก่าบ้างละ17 ปี 20 ปี ในอดีตต่างๆเนี่ยนะบริษัทประกันภัยมองว่า รถที่ไม่เกิน7 ปี ซื้อเพศหนึ่งได้ ถ้าเกิน7 ปีไม่รับแล้วครับเหตุผลก็คือหาอะไรยาก แล้วรถยิ่งเก่าโอกาสเกิดเหตุก็สูงเบี้ยก็จะแพงตามไปด้วย ประชาชนเข้าใจว่ารถชั้นเก่าชั้นยาจะเบี้ยถูกกว่าไม่ใช่นะครับ รถยิ่งเก่า เบี้ยยิ่งแพง เดี๋ยวนี้มีหลายบริษัทรับรถได้ไม่เกิน15 ปีนะแต่เบี้ย ก็แพงหน่อยนะครับนะหลายๆคนถามผมบอกว่า ซื้อประเภทไหนดี ผมก็จะบอกว่าคุณจ่ายไหวเท่าไหร่ล่ะ ถ้าคุณจ่ายได้ รถคุณสามารถทำประเภทหนึ่งได้คุณจะซื้อประเภทหนึ่งซะอย่างน้อยๆเนี่ยนะเวลารถคุณถูกเขาชนถือว่ารถคุณซื้อประเภท3ทั้งที่คุณมีอำนาจในการจ่ายเงินประเภทหนึ่งได้ประเภท3ก็จะคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกไม่คุ้มครองรถคุณไม่ว่าเป็นรถคุณถูกชนหรือรถคุณหายหรือไฟไหม้ แต่ถ้าเกิดประเภท3นะ เบี้ยประกันภัยรถเก๋งคันหนึ่ง 2,000 ต้นๆถ้าเกิดไปถูกเขาชนรถของคุณเสียหาย 20,000 คุณมีประเภท3นะคุณไม่สามารถเรียกร้องคู่กรณีได้ ถ้าเขาไม่มีตังค์ คุณก็ต้องจ้างทนายใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดจ้างทนายเนี่ย คุณต้องซ่อมเสร็จก่อนรถคุณเสียหาย 20,000 ซ่อมเสร็จ 20,000 จ้างทนายอีก 20,000 40,000 เวลาฟ้องคู่กรณีอ่ะเขาไม่รู้จะมีเงินจ่ายกันบ้าง ถ้าไม่มีนะ 40,000 ก็จะต้องถูกลอยไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคุณซื้อประเภทหนึ่งดีไหมครับถ้าคุณซื้อได้แล้วคุณอยู่ในพิกัดที่จะซื้อประเภทหนึ่งได้ซื้อเลยครับประเภทหนึ่งเบี้ยโดยมากอยู่ที่10,000 กว่าบาท ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายถูกหรือผิดบริษัทซ่อมรถให้คุณละถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกล่ะแล้วคู่กรณีไม่มีประกันภัยล่ะ บริษัทก็จะสวมสิทธิ์ ซ่อมรถให้คุณเสร็จแล้วไปฟ้องคู่กรณีเอง ถ้าผมว่าคุณซื้อประเภทหนึ่งคุณเอาความคุ้มครองเนี่ยนะไปฝากไว้ที่บริษัทประกันภัย รถคุณถูกชนบริษัทก็ซ่อมให้คุณนะบริษัทจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีจะได้หรือไม่ได้เป็นหน้าที่ของบริษัทดีกว่าที่คุณฟ้องเองรถคุณหนึ่งคัน คุณจ้างทนายหนึ่งคน ไม่คุ้มแน่แต่บริษัทมีรถเป็นพันๆคันก็จ้างทนายหนึ่งคนเพราะฉะนั้นประเภทหนึ่งถ้าซื้อได้นะ ซื้อแต่ปัจจุบันนี้หลายๆคนบอกว่า เบี้ยจะสูงนะกูจะจ่ายไม่ไหวก็ยังมี2บวกและ3บวกนะ2บวก3บวกมันก็ยังคุ้มครองน้อยไปหน่อยนะเพราะฉะนั้น2บวกหรือ3บวกเนี่ยจุดประสงค์ก็คือต้องการให้คุณมีการคุ้มครองในเฉพาะกรณีที่รถต่อรถชนกันคุณไปคว่ำเอง นะไปจุดชาวบ้านเขาชนแล้วไม่สามารถรู้ว่าใครชนอันนั้นก็ไม่คุ้มครองเพราะฉะนั้นประเภท1 2 3 4 5มีการคุ้มครองสิ่งที่เป็นห่วงอย่างมากเลย ประชาชนอ่านกรมธรรม์ไม่เป็นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของโบรกเกอร์คือไปชี้แนะไปชี้ให้ประชาชนรู้ว่าควรจะซื้อประเภทไหนดีผมกังวลอย่างมากในการขับรถชนคนขับรถชนในกอ บางบริษัทคุ้มครองพื้นฐานแค่ 300,000 แต่มีบางบริษัทคุ้มครอง1 ล้านก็มีเบี้ยต่างกันแค่ หลักร้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิด คุณอ่านกรมธรรม์เป็นกรมธรรม์บริษัทกอคุ้มครอง 300,000 สมมตินะ เบี้ย 2,000 แต่ถ้าบริษัทขอคุ้มครอง1 ล้านเบี้ย 2,500 ต่างกัน500อ่ะผมเชื่อว่าถ้าผมอธิบายเข้าใจ ประชาชนซื้อเบี้ย 2,500 แน่คุ้มครอง1 ล้านแน่บริษัทประกันภัยมีเงื่อนไขที่ดีๆแต่ประชาชนอ่านไม่เป็นไม่ได้เข้าใจในเงื่อนไขตรงนี้ออกมา เพราะฉะนั้นผมก็กังวลอีกอะ ถ้าเกิดมีการขับรถชนคนแล้วเกิดตายขึ้นมาละนะ ในวงเงิน 300,000 ไม่พอจ่าย ถ้าเกิดเขาจะต้องเรียกค่าปลงศพอาจจะสัก 500,000 หรือล้านหนึ่งไม่พอจ่ายเวลาขึ้นสู่ศาลเนี่ยมันไม่เป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษโอกาสติดคุกสูงมากเลย นี่คือสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นโปรด ศึกษากรมธรรม์นะถ้าเกิดยังไม่เข้าใจนะติดต่อมาที่ผมแล้วผมก็ค่อยสอนไป เพราะฉะนั้นกรมธรรม์เนี่ยมีประโยชน์อย่างมหาศาลเลยมันก็มีกรมธรรม์ตัวอื่นอย่างเช่นประกัน PA เนี่ยหรือประกันการเดินทางอันนั้นคุ้มครองทั่วโลกเลยคุณสามารถซื้อได้เลยนั้นศรีกรุงโบรกเกอร์มีสินค้า ที่จะดูแลพวกท่านนะเพราะฉะนั้นประกันภัยรถยนต์เราเป็นหัวใจสำคัญไม่ว่าจะเป็นภาคสมัครใจที่เป็นประเภท1 2 3 4 5หรือเป็นภาคบังคับนะที่เราเลือกพรบเรามีให้ท่านนะเลือกและก็เราเป็นผู้ชี้นำ นะสิ่งไหนที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้โปรดไว้วางใจเรานะ เลือกใช้ศรีกรุงโบรกเกอร์ของเราที่เบอร์โทรศัพท์ด้วย 02 867 3888 นะใช้บริการเราได้นะปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีแผนก LINE แอดที่ดูแลนะสมาชิกทั่วประเทศเลย24 ชั่วโมง 7 วันไม่มีวันหยุดใช้บริการแล้วนะครับนะเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ